สนับสนุนโดย
ท่านผู้ชมครับ กลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายนะครับ จากจุดเริ่มต้นนะ เราก็ขอใช้คำนี้ได้ไหมว่า
ค่ะ
ล้มลุกคลุกคลานกับวิกฤตไข้หวัดนกนะ
ครับผม
มาจนเราเนี่ยแทบจะเรียกว่าเครียด
ครับผม
จนไม่รู้จะหาทางออกยังไง แต่พอมาเจอ Giffarine แล้ว กำลังใจมันเริ่มมา เหมือนชีวิตใหม่
ค่ะ
มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ครับผม
ตั้งแต่วันตัดสินใจทำจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ทั้งสองท่านได้รับอะไรจากธุรกิจ Giffarine ไปแล้วบ้างครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องบอกว่าได้อิสรภาพอย่างที่ต้องการจริงๆ
ครับ
นะคะ แล้วก็อิสรภาพทางด้านการเงินแล้วก็เวลานะคะ
ครับ
มีเพิ่มมากขึ้น
อืม
นะคะ สิ่งที่ได้จาก Giffarine ถ้าเป็นวัตถุใช่ไหมคะ
ครับ
วัตถุก็จะได้รถได้บ้าน
ครับ
นะคะ แล้วก็มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นนะคะ
ด้วยกันอืม ครับ คือก่อนหน้านี้ต่างคนต่างทำแต่งานแต่พอมาทำ
ครับผม
Giffarine ด้วยกันทั้งคู่นี่เหมือนว่าไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
ค่ะ
มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น
ครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเชิงของวัตถุนะ รายได้ต่อเดือน ทรัพย์สินนะ บ้านรถพวกนี้ทุกอย่างได้มาจาก Giffarine หมดเลย
กิฟฟารีนล้วนๆค่ะ
กิฟฟารีนล้วนๆเลยครับผม
และหนี้สินจากการขายไข่ไก่นะฮะ
หมดไปแล้วค่ะ
หมดปลดปิดบัตรหมดทุกใบแล้วครับผม
เออ จากเงินของ
กิ
กิฟฟารี
กิฟฟารี
ฟฟารีนค่ะ
นล้วนๆ
นนี่แหละนะครับเรียกว่าชุบชีวิตใหม่ขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
นอกเหนือจากความสุขเหล่านี้ อิสรภาพที่พูดถึงยังมีความสุขในแง่มุมอื่นอีกไหมครับ ที่ได้จากธุรกิจนี้
ก็ได้ไปท่องเที่ยวกับ Giffarine
อ่า ไปที่ไหนมาบ้าง
ครับผม ไปฮ่องกงแล้วก็อ่าอะไรนะ
ครับ
ปักกิ่ง
ปักกิ่ง
ปักกิ่งครับ
ครับผม
ค่ะ
ก็เรียกว่ากำไรชีวิตเนาะ
กำไรชีวิต
เราทำงานตะเวนขายไข่ไก่ตั้งนานนะ ไม่คิดว่าขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวต่างประเทศกับเราด้วย
ค่ะ
ครับผม
นะครับ
ไม่คิดไม่ฝันค่ะอาจารย์ว่าจะได้นั่งเครื่อง
ครับ
ครับผม
<laughs> จากแม่ค้า
ผม ผมคิดว่ามัน มัน มันเป็นเมื่อย้อนกลับมาแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องขอบคุณตัวเองด้วยเหมือนกันนะที่ตัดสินใจพาตัวเอง
ครับผม
ใช่ค่ะใช่
มารู้จักกับ Giffarine นะครับ
ค่ะ
แรงบันดาลใจบ้าง ผมถามนิดนึงว่าคนเราเนี่ยทุกๆวันเนี่ยจะทำงานให้มีความสุขเนี่ยมันต้องมีแรงบันดาลใจใช่ไหมครับ
ครับผม
แรงบันดาลใจของทั้งสองท่านที่ทำให้มีพลังในการทำงานทุกๆวันมาจากไหนฮะ
ตอนนี้แรงบันดาลใจก็เกิดจากลูกค่ะ
ครับ
เพราะอยากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
ครับ
เพราะว่าพอเราอยู่ในวัยเด็กแล้วเรามาเริ่มทำงานน่ะรู้สึกรู้สึกว่าคุณภาพชีวิตเราไม่ค่อยดีเลย
ครับ
ในช่วงที่ยังไม่ทำ Giffarine นะนะคะ
ครับ
ก็เลยอยากให้ลูกได้มีอนาคตที่ดี มีพร้อมทุกอย่าง
ครับ
ที่ที่ที่ทุกๆที่พ่อแม่ทุกๆคนสามารถให้ลูกได้
ครับ
นะคะ ยังเคยนึกเลยถ้าวันวันนี้ไม่เลือก Giffarine นะคะ ลูกอยากได้อะไร เราจะมีตังค์ซื้อให้เขาไหมแต่พอเรามาทำ
ครับครับ
Giffarine วันนี้ตอบโจทย์ได้เลยว่าวันนี้ลูกอยากได้อะไร เราสามารถหาให้เขาได้หมด
ครับ ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือแรงบันดาลใจที่เรา
ครับผม
ใช่ค่ะ
วางไว้เป้าหมายบ้างในอนาคตแน่นอนที่สุดเขาบอกว่ามนุษย์เราทุกคนต้องเกาะติดกับเป้าหมาย
ครับผม
ผมถามสองอย่างแล้วกันนะ
ค่ะ
ทั้งเป้าหมายในชีวิตส่วนตัวกับเป้าหมายใน Giffarine วางเป้าอะไรไว้บ้างฮะเอาเป้าหมายส่วนตัวก่อน
ครับผมเป้าหมายส่วนตัวก็คืออยากให้ครอบครัวมีความสุขครับผมลูกก็ได้เรียนสูงๆครับผม
ครับ ครับ นั่นคือเป้าหมายส่วนตัวละ
ครับผม
ใช่ค่ะ
อ่าเป้าหมายใน Giffarine ล่ะครับ
เป้าหมายใน Giffarine นะคะ ก็คือ
วันนี้เป็น Paradise อ่าเราวางแผนไว้อีกกี่ปียังไงจะขึ้นตำแหน่งถัดไปยังไงบ้าง
ครับผม
ก็สิ้นปีนี้ก็น่าจะ Exclusive Paradise แล้วนะคะ
อืม
ก็คือเป้าหมายอย่างก็คืออยากให้ทีมงานทุกๆคนนะคะ
ครับ
เดินไปพร้อมๆกันเติบโตไปพร้อมๆกัน
ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือความสำเร็จที่เราจะหยิบยื่นใส่มือของคนอื่นละ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
นะมันมันเป็นเป้าหมายว่ามาอยู่กับเราสิบคนก็อยากให้รวยทั้งสิบคน
ครับผม
มาอยู่กับเราร้อยคนก็อยากให้สำเร็จทั้งร้อยคนนั่นก็คือสิ่งที่ที่วางเอาไว้นะครับคิดว่าเคล็ดลับที่ทำให้เราประสบความสำเร็จเคล็ดลับในการทำงานของเราทั้งสองคนคืออะไรฮะ
ค่ะ ค่ะ ทำอะไรทำจริงอะค่ะ
อืม
ตรงนี้คือเคล็ดลับอย่างหนึ่ง เพราะว่าถ้าวันนี้เรามีเป้าหมายว่าเราจะทำแล้วอะ
ครับ ครับ
ถ้า ถ้าเรามีเป้าหมายว่าเราจะทำแล้วเราจะหาวิธีการทันที
อืม
มันจะทำให้เราสำเร็จแต่ถ้าวันนี้เราบอกตัวเองว่าเราไม่ทำ
ครับ
เราจะไม่ค้นหาเลยค่ะ ว่าเราจะทำยังไงให้มันสำเร็จ
อืม
ตรงนี้แหละค่ะ เป้าหมาย
เขาบอกวิธีการมันจะมาทีหลัง
ใช่
ความ
ครับผม
ค่ะ
ความอยากมันจะมาก่อน
มาก่อน
ใช่ค่ะใช่
ถ้าเมื่อไหร่ความอยากเกิดเดี๋ยววิธีการจะตามมา
จริงค่ะ
ครับผม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่มีความอยากต่อให้วิธีการดีแค่ไหนก็ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ
นะครับ
ค่ะ
มาตรงนี้แล้วอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับที่มีส่วนช่วยทำให้เรามีวันนี้อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะ บริษัท Giffarine นะคะ คุณหมอต้อยนะคะ แล้วก็คณะผู้บริหารทุกท่านนะคะ แล้วก็ upline
ครับ
นะคะ แล้วก็เอ่อ downline ทุกๆท่านเลย แล้วก็เอ่อน้องๆศูนย์ที่ระยองนะคะ
ครับ
และศูนย์ใกล้เคียงเนี่ยเป็นเป็นแรงผลักดันอีกอย่างหนึ่งนะคะที่คอยดูแลตัวเราแล้วก็ทีมงาน
ครับ
อยากขอบคุณไว้ตรงนี้ค่ะ
อืม ครับคุณอำนวยอยากจะขอบคุณใครเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ก็ก็ก็ต้องขอบใจตัวเองที่เราตัดสินใจมาทำตรงนี้
อ่า
ครับผม
ครับนี่ก็คือทั้งสองท่านเนี่ยเรียกว่ามีชีวิตใหม่เกิดขึ้นพูดถึงท่านผู้ชมครับท้ายที่สุดอยากจะให้ฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งว่าใครที่กำลังชมรายการของเราอยู่แล้วอยากที่จะทำธุรกิจกับ
ค่ะ
Giffarine แต่ยังไม่มั่นใจคุณอำนวยมีอะไรอยากจะฝากบอกท่านผู้ชมไหมครับ
ครับผม จริงๆตัวนี้ผมอยากจะฝากว่า Giffarine เป็นงานที่อิสระ
ครับ
แล้วก็ ตอบโจทย์ได้ทุกอย่าง
ครับ
ในเรื่องของการเวลาแล้วก็การเงิน
ครับ
ครับผม
ทำได้เลย
ทำได้เลยครับผม
คุณนิพาพรล่ะครับอยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมครับ
วัน ก็อยากจะฝากนะคะวันนี้ถึงแม้นะคะอย่างตัวดิฉันเองเกิดมาจากแม่ค้านะคะไม่ได้มีความรู้อะไรเลยนะคะก็สามารถเป็นเจ้าของกิจการได้
ครับ อืม ครับ
ทำให้เรารู้สึกว่า Giffarine ไม่ยากค่ะวันนี้ขอเพียงคุณนำใจเข้ามานะคะนะคะและวิธีการนะคะบริษัทมีไว้พร้อมหมดแล้วนะคะอยากให้ทุกท่านลองเข้ามาว่าทุกคนต้องสำเร็จแน่นอนค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับ นั่นก็คือเรื่องราวที่อยากจะบอกกับท่านผู้ชมว่าทั้งสองท่านเนี่ยมีจุดเริ่มต้นที่จะว่าไปแล้วเริ่มต้นจากวิกฤตในชีวิตด้วยซ้ำนะ
ครับผม
ทำเจ้าของกิจการอ่ะขายไข่ไก่ จนในที่สุดแล้วมันเจอเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดมาก่อนใครจะไปคิดว่าในโลกนี้มันจะมีคำว่าไข้หวัดนกเกิดขึ้นตอนนั้นนะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ไข่ไก่ที่เคยขายดิบขายดีก็กลายเป็นว่าต้องขาดทุนแล้วก็มีหนี้สิน แต่ถ้าว่าโอกาสเนี่ยมันมาได้เสมอครับเพียงแต่เราจะตัดสินใจเปิดรับโอกาสนั้นหรือเปล่า เช่นเดียวกันทั้งสองท่านยินดีและก็ยอมรับโอกาสจากธุรกิจกิฟ
ครับผม
ค่ะ
ฟารีน จึงทำให้พบกับความสุขในวันนี้ และผมก็เชื่อว่าครอบครัวของทั้งสองท่าน จะเป็นครอบครัวที่มีทั้งความสุขและมีทั้งความมั่นคงจริงๆ จากธุรกิจของ Giffarine นะครับ ต้องขอบคุณเรื่องราวดีๆที่นำมาเล่าให้เราฟังในวันนี้นะครับแต่ทว่าเวลาของรายการเราก็หมดลงแล้ว
ครับผม
ผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญทั้งสองท่านคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ